ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง กรณีดีเจมะตูมติดโควิด -19 ที่มีการขยายผลเส้นทางการสอบสวนโรคไปจนพบผู้ติดเชื้ออีกหลายราย ล่าสุดเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2564 ในรายการเมาส์มันคันปาก เต๋าทีวีพูลได้เผยถึงกรณีปาร์ตี้อีกกลุ่มที่ไม่ใช่ปาร์ตี้วันเกิดของดีเจมะตูม แต่มีความเชื่อมโยงกัน และเป็นอีกคลัสเตอร์ที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยเต๋าได้เปิดเผยข้อมูลจากแหล่งข่าวระบุว่ามีภาพของบุคคลในงานปาร์ตี้ดังกล่าว ปรากฏอยู่ในภาพปาร์ตี้กกน.ที่แชร์ว่อนในโซเชียล ทำให้คาดได้ว่าน่าจะเป็นกลุ่มปาร์ตี้เดียวกัน และไม่น่าจะใช่ภาพเก่า เพราะเป็นคนกลุ่มเดียวกัน ทั้งนี้เต๋าทีวีพูลเผยว่าปาร์ตี้กกน.เป็นปาร์ตี้ของกลุ่มเกย์มี2แบบ คือปาร์ตี้เซ็กและปาร์ตี้ยา หรืออาจจะไม่มีทั้งสองแบบก็เป็นไปได้ ซึ่งปาร์ตี้ลักษณะแบบนี้มีมานานแล้วที่โรงแรมดัง ในงานกลุ่มเกย์ที่จะไปร่วมจะใส่แค่กางเกงในตัวเดียว เปิดเพลง มีการแบ่งเป็นกลุ่มย่อย หรือเป็นคู่ทำกิจกรรม นอกจากนี้เต๋ายังพูดถึงกรณีของดีเจมะตูมติดโควิด -19 ที่ยังมีประเด็นพูดถึงอย่างต่อเนื่องในโซเชียลมีเดีย และมีเรื่องที่ชาวเน็ตเกิดความสงสัยเกี่ยวกับประวัติการศึกษาของดีเจมะตูม ที่ระบุว่าจบจากคณะอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร แต่เมื่อไปค้นหาในระบบแล้วไม่พบว่ามีชื่อของดีเจมะตูม อีกทั้งคนที่เคยเรียนที่เดียวกัน ทั้งรุ่นพี่และรุ่นน้อง หลายๆรุ่นไม่เคยเจอว่ามะตูมเรียนที่ศิลปากร ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ขอบคุณครับ